สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ Roong อยู่ตลาด Chinese นะคะ ตลาดจีนเนาะค่ะสิมาหาซื้ออันขนมเส้นจ้ะ เพราะว่าบ้านสวนมันบ่มีขายไหมค่ะ Здравствуйте.
Come here.
ตอนนี้ก็มาร้านนี้นะคะแล้วเป็นไงคะ
我这大茄子多少钱？
อืมทุกคนค่ะ
没一人那那啥，快俩一年了吧？一年多了。
นาตาย่าเจอบักทั่วแล้วค่ะสิได้ไปกินนั่น เช้าขนมเส้นเนาะค่ะ
你妈个时候搁里长孩子呢？
เบิ่งนะคะขาย
比那。
โลละสี่ร้อยรูเบิลเนาะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวย่างซื้ออีกเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
Что? А.
อันนี้เป็นน่าสิเป็น รากบัวค่ะเกาหลีเฮ็ดเนาะค่ะ
Прикольно, блядь, China.
China บ่
Мотив он
อันนี้เส้นขนมจีนค่ะค่ะได้ จะเป็นแบบนี้นะคะห้าร้อยกรัมแต่ว่า ซื้อเอาแค่สองห่อนะคะเดี๋ยวอัน ให้แฟนมาอีกรอบก็สิซื้ออีกเนาะค่ะ เดี๋ยว Roong สิพาเดิน เดินก่อนเดี๋ยวก็ไม่เห็นเลยว่าตึก บักม่วงค่ะ อืมมีถั่วงอกพร้อมค่ะ จะเป็นตลาดซ้ำนี่ค่ะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บักพริกเขียวแล้วค่ะ
啊？没有没有。
หน้าน้อยๆค่ะทุกคน
这个多少钱？
น้ำปลาบ่มีอีกแล้วค่ะดีนะได้อันสามแม่ครัวมาอัน ขวดหนึ่งค่ะ ขนมจีนเดี๋ยวอันให้แฟนมาซื้ออีกเนาะค่ะเส้นเล็กก็มีค่ะเนาะค่ะ จะเป็นแบบนี้เอาไปแค่สองห่อพอค่ะ
三把沙拉的给。
Хорошо.
อืม
Самый сладкий.
Давай.
Репортер идет. Да.
Good.
นะข้ามเช็คเข้ามาละนี่
还在越南的，还在越南的，还在越南的，
А? Что?
越越南越南越南，
Что?
姑娘姑娘
Таиланд.
Thailand.
啊，台湾的，
Да.
Таиланд.
啊，泰兰呐，
อ่าฮะ Thailand.
啊，行行，越南是给的，泰兰还整泰兰的嘞，嗯呐，泰国的，
ที่รัก you are key why don't take papaya from Thailand come sell?
哎，要 是嘎瓦里爱的越南越南是给你，
Вьетнам?
泰国的越南是给嘎瓦里，
Не. Не.
你
Нет.
Таиланд.
泰泰兰，
Лао.
Rose.
泰兰，
Таиланд. Лаос.
泰兰老师，得得得，
А,
麻辣鸡，
молодец, да.
<laughs> อ่าเดี๋ยว
Кто помнит
得，哎，哎的，牧师的，
Да.
YouTube, YouTube.
<laughs> YouTube.
哎，这看看，哎，这牧师的，知道的，
Ага, да.
麻辣鸡，
Молодец, good.
啊，哈罗是，哎呀，
<laughs>
我不泰兰，
啊，往导航这走，你别让我再往库房走了，快前面。
得了贵，得了贵，
You ask she why don't
Дорогой?
你哎这
take papaya come sell?
得了贵国家。
Другой?
什么德国国家？
什么呀？
Ничего не понимаю. Что говорит?
我给他说懵了，我说得了过国家的，我这瞎说这，我说走了，我在呢，王宝，
Другой?
瞎说的吗？嗯，就是。
那你别说狠呢。
Она говорит, папайя есть?
啊？
Папайя. Папайя.
八百呀，
Ага.
八百年多，
Нет?
你不 知 道心疼人。
сок папайя есть.
Не, she want папайя.
八百你给我捏都行，
Нету?
Да。
Почему?
Дуриан есть?
度量度量都是捏度，
Ага. Тоже нет.
哎，度量该费他也是去。
都是捏度。
Конфеты? Не, конфеты.
啊，哎，度量你也是
Не, не.
你，
You say she why don't take come and sell?
哎，这边泰国度量木诺个的，
Да.
啊，他那地方那什么那个，
Тебе не нравится?
就咱那海南那边，跟那离他那不远儿。
No here fubai, да?
啊？
Никто не купит.
你给我捏度，因为过那个都把过头捏度。
啊，他不是，吴彦文，
Да?
来来来，
他他是泰国离咱们近呐，
Что?
嗯，
Таиланда тебе давай привозить будем.
那
啊，泰国
你看那在台南里，一做那个把护士给他是个海南，
А, ага.
伊的台南，
Да, да, да.
那那一样。
You asking how much? One.
Вот два.
One here how much? Same I take there one how much?
А и сколько стоит?
来，
啊？
Сколько стоит?
就是个，
Let me see.
再见，
Двести восемнадцать.
What?
嗯。
Two hundred fifty.
Двести восемнадцать. Все.
Ага.
Девятьсот восемьдесят место.
哎，过来看，这边挨着直接也都是泰来的，泰泰国的，泰国。
但是人呢？
Ага.
你的呃，在台南嗯搞的那嘛呢？这边？
Я не,
你？
не понимаю.
啊，你看你们。
Здравствуйте, могу сказать.
你，哎的，你，哎的路是给哈罗似的，哎的路是给嘎瓦里嘎瓦里，哎的，
Ага. Что? Нет.
啊，你的，
Same same you. Так же, как ты.
<laughs>
Пока.
拜个拜个拜个，
Bye bye.
来直接。
Да, конфетки.
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ Roong ก็มาอั่นรีวิวไปตลาดมาเนาะค่ะ กลับมาจากกันมอสโกเสร็จแล้วก็ พากันมาบ้านสวนเนาะค่ะ ก็เลยไปแวะตลาดเนาะค่ะ ก็ได้อันพริกแดงมาค่ะ ได้อัน หัวหอมแดงกับผักชีค่ะ แล้วก็ ต้นหอมเนาะค่ะ แล้วก็ได้อันผักชีลาว นี่อยากนำเสนอค่ะ อันนี้ค่ะ ไปได้บักทั่วมาค่ะบักทั่วแขกไหมค่ะ ถุงละอ่าสองร้อยแปดสิบรูเบิลเนาะค่ะได้เอามาสองถุงค่ะ แล้วก็ ขนมจีนค่ะเส้นแห้งเนาะค่ะ แล้วก็สิได้เป็นบักส้มมาจากอันตุรกีเนาะค่ะ <laughs> กินตลอดทางมาแล้วส่ำนี้นะคะ แล้วก็บักแตงกวาค่ะ บักนาวบักนาวมีแต่หน่วยน้อยๆค่ะว่าไงได้ได้อันได้มาสี่หน่วยค่ะ ได้หัวไชเท้ามาอ่าหัวไชเท้าไว้ถ้ามาตำเนาะค่ะ แล้วก็อันกะหล่ำม่วง นี่ผักสลัดค่ะงามงามค่ะ เอามาอันใหญ่หนึ่งเลยค่ะ โลละอันสองร้อยห้าสิบรูเบิลเนาะค่ะ อันนี้ก็ประมาณกับโอ้หนักเติบอยู่ค่ะ หัวหนึ่ง กะบักแครอทค่ะกะซ้ำนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะได้มาซ้ำนี่แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อมื้อนี้ก็ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น แต่มื้อนี้สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ อัน ซื้อน้ำ <laughs> ซื้อซื้อน้ำชูกำลังมาสิอันส่วนแก้วกับแม่ย่าเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยเฮ็ดอัน เมนูหน้าให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิเฮ็ดอยากกินอัน ยำขนมเส้นอีกแล้วค่ะ ได้ผักอันบักทั่วมาเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้ Roong ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เสียงเด็กน้อยค่ะ คิดฮอดลูกค่ะ บ่สบายทั้งสองคนค่ะ เด็กน้อย บ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วค่ะ อืม
Ну, кто складывал? Ну, не я складывал.